สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Zax Team ครับผมกับคลิปที่ผมจะมาเล่นเกม Home Sweet Home Survive กับตี้เดิมนะครับ กับคุณต้นกับพี่เบิร์ดแล้วก็คนพากย์เสียงน้ายาม คนพากย์เสียงเจนและเบลครับผม และบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับน้ายามเนี่ยเขาจะมาเล่นเป็นผีนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ที่เอาวิญญาณมาด้วยก็เพราะว่าวิญญาณมัน
ยังตาม
ติดค้างอ่ะ
มันตามติดน่ะ
อืม <chuckles>
เอ้ยมันติดค้าง
จงมาเวียนว่ายตายเกิดครับนี่แหละ Home Sweet Home โอเคอันนี้คือพี่เป้สะดวกเล่นฮันใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้
ต้องจะ
จริงๆแบบ
วงล้อ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ชิวๆได้เลยนะคืออยากเล่นอะไรมากกว่าบอกเลยนะฮะ
เบลเล่นแฮนด์ได้อยู่
<laughs> ผมขอ energy แบบลืมตัวยามไปเลยมาคุณผู้ชมครับก็คือพี่จิมเล่นฮันนั่นแหละมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมา
<laughs> ลืมกดเฉยเลยไป
เดี๋ยวก็โดนไม้เรียวฟาดหรอก
คนที่โดนไม่เรียวตีเนี่ย ได้ดีทุกคน
ใช่มา
ใช่แล้ว
อย่างนี้แล้ว
ใช่แล้ว
<laughs>
อะไรวะ
<laughs>
เริ่มไม่สู้แล้วว่าเริ่มไม่สู้แล้วว่า
เอ้ยเกิดแล้วโรงพยาบาลร้างด้วย
พี่จิมผมเกิดแล้วผมเกิดตายและวนเวียนซ้ำและวน
อืม
อ้าว
ไม่ว่างเว้นวิงวอนให้ตายยังไง
นายเกิดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ในเกมที่เราไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมก็ตายมันเวียนซ้ำๆ
พี่
เอ๊ะ
น้องมีอะไรจะบอก
หืม ว่า
ว่า
ผีอยู่แถวนี้แน่เลย
รู้ได้ยังไงอ่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นายน่ะ
รู้แล้ว
ฉันเจอนายแล้ว
ยังไงโจโจ้อะ
อ๋องจ๋า
โจโจ้
อ๋องจ๋ามาหาฉันหน่อย
เอ้ย
จ๋องจ๋าด้วย
อ๋องผมไม่มีคนเดียวอีกคนนึงก็อ๋องนะพี่
เอ
อ้าว
อ๋องอ่ะ
อ
อ้าวแล้วที่กูตามนี่อ๋องไหนวะเนี่ย
จบแล้ว
นี่มันเล่นใหญ่ลักษณะอะไรโอ้ยพี่จิมโหพี่นี่ขอได้โอ้
อ้าว
เดี๋ยวก่อนพี่จิมไหนจิมไหนจิมคารูเทอร์จิมไหน
เดี๋ยวฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิ้มไหนแต่ตอนนี้ฉันอยากจะจิ้มไหนมากเลย
อ๋อผม ติดพี่จะมาทำไมพี่จะมาทำไมอ้าวกูปิดประตูได้ไงกัน
ฉันรู้แล้วว่านายเป็นใคร
เป็นใครครับ
ผมเป็นใครครับ
นายเป็นเจนใช่ไหมแต่เดี๋ยวนะมีเจนสองคนเดี๋ยวจะ
<laughs>
<laughs>
พวกนายอยู่ไหนน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยเสียงมันใกล้มากเลยค่ะเสียงมันใกล้มากเลยค่ะโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย อ้าว
อ้าวสวัสด
สวัสีดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีเขาสวัสดีกันก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วล่ะ
สวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี
<laughs>
สวัสดีโอ้ย
เสียวสันหลังวาบ
สวัสดีครับไปแล้ว
เดี๋ยว
ว่าแล้ว
ตะกี้ออกข้างหน้าไปแล้วออกหลังมาจากไหนเนี่ย
เอ๊ะ
สามแยกเงาพันล่างรู้จักเปล่าโอ๊ยเหนื่อยอะ
เอ๊ะ
นี่เพิ่งเริ่มเองนะ
โอ้ยพี่
อ้าว
แหมพี่เจมส์แหม
นี่แหละเจนที่ฉันตามหาเธอมานานแล้วล่ะ
นานแค่ไหนกัน
นานประมาณ5 นาทีที่ผ่านมานี่เอง
นาน 5 นาทีเนี่ยมันถือว่าแป๊บเดียวเองนะพี่นะ
แต่สำหรับฉันมันนานแสนนานเลยล่ะ
โอ้
แล้วเมื่อไหร่จะมีคนสวดมนต์เนี่ย
ย
เหมือนเขาทะเลาะกันยังไงไม่รู้
มึงไม่ต้องสวดที่ไหนมีสวดที่นั่นมีเรา
แยกกันทำเถอะค่ะ
ที่ไหนมีสวด
ฉันจะไปหา
ผมว่าพี่ เหมือนอันอื่นมากกว่าพี่ ให้ผมเล่าไหมเหมือนอะไร
เหมือนเลยเหรอ
พี่เคยดูโฆษณาสสสป่ะแอด
ร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
พี่เหมือนอะไรนี่
อ๋อ
เลี้ยวซ้าย
หนูอยู่หนูอยู่
ต้น ต้น ที่
<laughs>
พวกนายสวดมันตรวจอยู่ตรงไหนวะ
มาแล้วพี่มา ลงไปพี่ก็เลี้ยวซ้ายเลยพี่
อ้าว เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ซ้ายแล้วก็ซ้ายอะพี่
พี่อย่าเดี๋ยวจริงดิ
เอ้าซ้ายไหนวะเนี่ยซ้ายไหนมึงบอกมาดินะ
ซ้ายแล้วก็ซ้ายอะพี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
นั่นแหละพี่แล้วก็ตรงออกประตูไปเลยพี่นั่นแหละ
เอาประตูไปเลยใช่ไหม
ได้เลยพี่
ต้น
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เลี้ยวมาทำไมตรงนี้
เอ๋
ไปแล้วไปแล้ว
นั่นใครน่ะ
เอ๋
แว้นเกงเขียวไงล่ะ
ใคร
เอ๋
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เขามา
อยู่ไหนอะอยู่ชั้นไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เขามาโอ้โอ้โอ้
สวัสดี
โอ้ มาแล้ว
ไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนะ
เฮ้ย
มาแล้ว โอ้ยกูโอ้ยกู stamina กูหมดโอ้
เอา stamina หมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
อยู่ไหน อยู่ไหนกลับมา
อ้าวอีกแล้ว
พี่เอาไปอยู่ข้างล่างไม่เอา ทำไมไม่เอา กลับไปเอาเดี๋ยวนี้น้องอุตส่าห์ไปเอามาให้
เอา
ไป
อะไร
พี่เห็นพี่เห็นนั่นไหมคะ
เห็นอะไรครับ
อ้าว
เห็นอะไรครับ
เห็นอะไรครับ
นั่นคืออะไรนั่นคืออะไร
สายไฟที่พันเอาไว้นะคะ
อ้าว
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ
<laughs>
ไม่นะ ตะกี้เน็ตฉันล่วงด้วยนะ
เอ้ยนี่แน่
เอ๋
นี่แน่ โอ้ยพังประตู
เฮ้ย
ฟังไปแล้วนะพี่เบิร์ดเล่นเงียบเลย
เฮ้ยนี่เราหาของให้อยู่ไง
เฮ้ยได้เลยพี่
เฮ้ยผีเข้าไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหพี่ก็ตามจัดๆเลยคนนี้
วิญญาณยังตามติดของจริงค่ะ เอ้ยเหี้ยเจ็บ
ไม่ต้องหลบออกมานี่เดี๋ยวนี้
<laughs> ไม่ต้องหลบ
อย่าทำน้อง
ไม่ต้องหลบ
มาหาเบลซะดี
เออเฮ้ยว้าไปไหนเนี่ยว้าไปแค่นี้เองเหรอพี่ว้าทำไม นี่แน่
ๆอ้าว หวัดดี
อ้าวเสร็จแล้วนี่นะ
เอ๊ะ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 
นี่แน่
อยู่ไหนอยู่ไหนเสียงใกล้โคตร
โอ้ กูน่าจะลงไป
เออ
เออ
ลงไปไหนลงไปเออ
เออ
พี่
กูน่าจะลงไป
ผีตนเดียวนะถึงต้องแบบคิดสั้นฆ่าตัวตายเลย
โอ๊ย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 ร่างกายต้องการคัตเตอร์โอ๊ย
โอ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาเลยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดหนึ่งพี่เบิร์ด
สักทีนึงสักทีนึงสักทีนึง
อุ้ยอุ้ยพี่เบิร์ดอุ้ยโอ้โหอะไรกันอะไรกันเนี่ยพี่เบิร์ดจริงๆผมเกิดเองได้แต่โอ้โหพี่เบิร์ดพี่ปล่อยก่อนพี่ปล่อยเอ้ยใครสวดอยู่ แบบนี้
พี่เบิร์ ดถือไว้
เราจะเรียกว่าการลากเทรน
ถือไว้เฉย ตนจะได้ชุบไม่ได้ถือไว้
รีบไปชุบแม่
พวกนายอยู่ไหนน่ะ
<chuckles>
เบลเริ่มตาลายไปหมดแล้วนะ
ไอ้อยู่นี่กันแล้ว
อ้าวไอ้กางเกงเหลืองที่ฉันตามล่าอยู่ตั้งนานนี่เอง
เขียวพี่มาพี่มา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 เข้ามาเร็ว
ฮะ
ใครมัน
อ่า
มานี่
โอเค
นี่นี่กันเลย
โอ้เสียงแต่ละคนนี่ มันหัวจริงเลย
น้องขอ
มามามา มามามา
อ่ะเอาไง
เอาไง
ยังไง
อย่าพาลงนะ น้องน้องขอหนีก่อน
ทุกคนผีอยู่นี่ทุกคน อยู่ตรงหน้าตรงหน้า
ได้เลย ได้เลย
โอ้ยเหนื่อย
อันนี้คือพี่เบิร์ดใช่ไหม
อุ้ย
วับวับตีตี
เสียง
พี่เบิร์ดอย่าช็อตอย่าช็อตนะพี่
เฮ้ยระดับพี่แล้ว พี่สปอร์ตใจดีกทมไม่มีช็อต
โอ้ย
น้อง
ขนาดนั้น
โอ๊ย
มาถึงมีตังค์
<laughs>
เจ
เฮ้ยตราบใดที่น้องเหมียว ยัง suffer อยู่เราก็ปั่นได้สิถ้าอย่างนั้น
เจน ตังจ๋า
น้องตายค่ะ
อ้าวตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วน้องเหมียวเรา
เดี๋ยวน้องเกิด
อะไร
อุ้ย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 
ไอ้หอยหวนทรมาน
ไม่ได้การแล้วสินะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเอาจริงบ้างแล้วล่ะ
พี่เห็นแหล่งขุมทรัพย์น้องไหมคะ
เห็นครับ <chuckles>
นั่นแหละค่ะ
โคตรเยอะ
เห็นตั้งแต่
เยี่ยมมากๆ
ใน stream แล้วเห็นเลยว่ามีใครเอาอะไรมากอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เจมส์อย่าพุ่งเลย
อย่าได้วิ่งหนีฉันไปเลยนะ
อุ้ย
เจน อยากให้เลือดเต็มอ่ะ
อ่า น่าเสียดายจังเลย
เออนั่นแหละพี่เออพี่ทำดีพี่ทำดี
ให้มาแล้ว
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
เอ้ยเป็นไงเออโอ้ยโดนอยู่ดีเว้ย
อุ้ยมีคนเก็บน้องขึ้นมาเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
เหมือนน้องเป็นถุงอะไรสักอย่างมีคนเก็บน้องขึ้นมา
<laughs>
<laughs>
โอเค อันนี้คือก็ฟาร์มไว้ป่ะครับ
โอเค
คิดไปเอง
แหละตอนนี้แหละ
คิดไปเอง
อ้าว
ไม่ ไม่นะเบล
ไม่ลง เดี๋ยวนะไม่ได้ลงล่างเหรอ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
เอาคนละคน
มันตามฟูมฟาย
อ้าว
เกิดมา
โอ้
รอบนี้กางเกงสีน้ำเงินอย่างนั้นเหรอ
เกิดมา <laughs>
พี่
อ่า
อ๋อ
เสียง พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด เดี๋ยว
เฮ้ยผมหยิบของโอเค
โอ้ย
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดี
ใช่จังเลยพี่
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ย
อุ้ย
เอา ไม่นะ
ขา
โอ้โหยโอ้โหยออกไม่โดน
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
โอ้ ย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับอ่ะเรามาดูแบบ
โอ้ย
<laughs> เรามา ดูภาพ
สักหมัดสักมังไอ้โอ
มันเป็น <laughs> เรามาดูภาพ้ โอ้ย
ย
ตี
โอ้ย
อยู่แถวนี้
ตีบ้า
อุ้ย อุ้ย
ก็
โอ้ยโดนลุม ไม่ไหวละ
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวยืนดูอยู่ไหมผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่นะ ไม่นะ
ขอบคุณ ของมากๆนะครับที่มาอยู่กองตรงนี้
อุ้ย อุ้ย
นี่แหละน้องสายฟาร์ม
คุณผู้ชม
อุ้ย
เอาเป็นว่าผมจะไม่ทำอะไรแล้วกันเดี๋ยว
พี่ขารอน้องด้วยพี่ขา
เอ๊ะ
อันนี้
ไอพี่ขานี่คือพี่ขานี่มันฟาดใหญ่เลย
เออไอ้คนที่พี่ขาดหัวใจหัวไม่อย่าง
โอ้ ยมัน
เออโอ้โห
ไม่
โอ้ย
เว้นสายตะลุย
เนี่ยแหละน้องสายฟาร์ม
และไอ้อย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่าทำหนูแต่คุณผู้ชมต้องดูในกล้องครับคืออย่าทำหนูจบจบจบ
ตัวหวดเลย
เออพี่อย่าทำหนู
โอ้โห ประมาณนี้ ครับ
เอาตรงๆนะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เหนื่อย
<laughs>